สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปลามาตามตามาทำงานเนาะนะ ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่กว่าเนาะออกเดินทางตั้งแต่ตีสามเลยจ้ะ มีท้องฟ้า ยามตีสี่กว่าๆเนาะนะคะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตีสี่ครึ่ง อ่ายังปิดไฟเงียบชิบเลย หมุนอยู่บนยอดเขา ตีสี่ห้าสิบพี่น้อง ยังก็หกโมงเช้า ทาง โอ้โค้ง วืบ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  ดูบ้านคนอยู่ทางโค้งพอดีเลย ที่นี่เขาดูบ้านเขาติดทางเลย ไม่กลัวเลย โอ้โห รถไม่มีรถสวนตาเต็มเลนเลยทีนี้ ยังไม่ถึงตีห้าเลยนะยังแจ้งขนาดนี้เลย นี่ผมว่าซิจะเสียสิ
Rigips. Na,
ตาปิกไง
ja, wie, wie Stein, aber wie Wand
อ่า
außen drinnen. Ich meine, dein Translator Rigips.
สุโกสนะ เมื่อกี้เป็นโรงงานแผ่นทำแผ่นยิปซัมนะโรงงานเบลอเลย แผ่นกันทำความร้อนอะไรเงี้ยนะฮะ ดูเส้นทางนะพี่น้อง อ่าเดี๋ยววันนี้ยายปาก็ตามคุณตามาที่นั่งรถเที่ยวเฮ้เนาะ ไปทำคลิปให้ชมนะ ช่วงนี้ก็อยู่เวลายังบ่ตีห้าเด้อจ้ะยังบ่ตีห้านะเนี่ย ยังแจ้งขนาดนี้นะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มยังแจ้งโล่งอยู่เลยเด้อพี่น้อง เมืองตอนเนี้ยเวลา เอ่อที่ต่างประเทศเนาะ เวลาสี่ทุ่มนี่ยังแจ้งโล่งเนาะ อันนี้ก็ตีจะใกล้จะตีห้าแล้วแหละอีกสิบนาทีนะคะพี่น้องนั่งนี่แก้วหูอื้อเลยแหละ ทางมันโคลงข้างๆก็เป็นทางรถไฟเนี่ยนะพี่น้องทางรถไฟ ทางรถไฟกลับบ้านยายปานั่นแหละที่นี่เขาก็จะปลูกหญ้าได้ไหมน้อง ปลูกหญ้าเอาไว้ เอ่อ ให้วัวให้ควายกินให้วัวกินเนาะ ให้วัวให้ม้าเนี่ยเขาจะปลูกหญ้าทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย เห็นบ่นี่เขาตัดไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่มีปลูกผักปลูกอะไรเลยแถวนี้ เห็นบ่หญ้าที่เขาตัดแล้วมันจะปั้นเขาจะปั้นใส่ห่อพยางเป็นก้อนไว้ หญ้าสูงประมาณสัก ครืบหรือหัวเข่าเนี่ยนะ เขาก็จะเริ่มตัดแล้วพี่น้อง เนี่ยที่เนี่ย นู้นที่เห็นไกลๆนู่นนะก้อนหญ้าที่เขาปั้น เอ่อ เขาตัดแล้วเขา เอ่อ ใช้เครื่อง ห่อด้วยยางพยางเก็บไป ได้นานน่ะ บ่จักเขาเรียกอิหยัง แม่นทั้งนั้นเลย ตรงนี้อากาศเย็นมากเลย อ่า มีหมอกลง ขาวๆน้อยๆ แต่อากาศเย็นนะพี่น้องตรงเนี้ย ผิดจากตรงอื่น ที่บนเขาหิมะ ยังไม่หมดเลยดูที่เนี่ย เลยเดือนพฤษภาคมมาแล้วอีกไม่กี่เดือนก็เดี๋ยวก็ หิมะตกอีกรอบละดูสิ หิมะยังละลายไปหมดเลย ที่นี่เขาจะ อ่า ปลูกผัก เอ้ย ไม่ได้ปลูกผัก
Ja, vom Skispringen.
หืม
Skispringen, ja.
โอ้เยี่ยนะ
Ja, ja.
อ่า คุณตาบอกว่าที่เนี่ย ที่ว่ามีหิมะข้างบนน่ะ อ่า เนี่ย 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 เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว มี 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 มีทางอยู่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่นะ นะ ที่เขาแข่งไงเจ็ตสกี เนี่ย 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 ที่เห็นเนี่ย เป็นทางขึ้นไปเนี่ย อ๋อฮะ ที่เขาแข่ง กีฬากัน แข่งไง เจ็ตสกี แข่งอะไรเนี่ย ถึงว่าน้ำแข็งมันยังไม่หมด พอถึงหน้าหิมะมาเขาก็จะมาตรงนี้กัน ที่นี่เขาจะนิยมปลูกหญ้ากันทั้งนั้นเลย เพราะว่าเขาเลี้ยงม้า ที่ยายปาเห็นเห็นนี่เขาจะเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวนะคะ ส่วนมากเนาะ เขาจะรับซื้อหญ้านะคะ สูงหัวเข่านึงแค่หัวเข่านี่เขาจะเริ่มตัดกันละ แถวนี้ก็จะเป็นโรงงานส่วนมาก แล้วก็เป็นโรงม้าโรง โรงเลี้ยงม้า วัวเห็นไหมพี่น้อง วัว นี่เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงม้ากันมากกว่า โอ้ยสะดุดสะดุด การเกษตรของเขาที่นี่จะเป็นปลูกหญ้า ขาย